สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราเอาหลักการทำงานของระบบหัวฉีดเวฟร้อยสิบไอ version สี่ มาฝากเพื่อนๆกันครับ ก่อนที่จะติดตามรับชมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อไปครับ จากการที่ Honda ได้พัฒนาระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงรถหัวฉีด ซึ่งมีประสิทธิภาพในการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงได้อย่างดีทำให้โครงสร้างการทำงานโดยรวมนะครับ compact มากยิ่งขึ้น โดยง่ายต่อการบำรุงรักษาและสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาได้ พร้อมทั้งระบบหัวฉีดนะครับ มีความอัจฉริยะเพิ่มมากขึ้นทำให้ความสามารถนะฮะในการคำนวณการสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ มีประสิทธิภาพ โดยนะครับระบบหัวฉีดรุ่นนี้นะครับไม่ต้องใช้ตัวตรวจจับความดันในท่อไอดีและตัวตรวจจับอุณหภูมิอากาศของ อี ซี เอ็ม จะควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ จะได้รับสัญญาณจากตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง แล้วทำการประมวลผลหาปริมาณอากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์เพื่อกำหนดการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับความต้องการของเครื่องยนต์นะครับ ส่วนประกอบของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ รุ่นนี้นะครับเวอร์ชันสี่ ก็มีส่วนประกอบดังนี้ หนึ่ง ตัวตรวจจับสัญญาณหรือเซ็นเซอร์ จะประกอบไปด้วยตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ที พี Sensor ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อี โอ ที Sensor ตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยง ซี เค พี Sensor ตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจน โอ ทู Sensor สอง ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง สาม หัวฉีด สี่ หลอดไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ห้า กล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์หรือกล่อง อี ซี เอ็ม นั่นเอง หก สกรูปรับความเร็วรอบเดินเบา ต่อไปเราจะมาเรียนรู้ส่วนประกอบของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ทั้ง หก หัวข้อกันครับ หนึ่ง ตัวตรวจจับสัญญาณหรือเซ็นเซอร์มีหน้าที่ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงสภาวะต่างๆของเครื่องยนต์แล้วส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม แล้วนำข้อมูลเหล่านั้นไปประมวลผลเพื่อหาปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง และจังหวะการจุดระเบิดที่เหมาะสม ซึ่งตัวตรวจจับสัญญาณหรือเซ็นเซอร์เหล่านี้นะครับ มีความสำคัญต่อระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อย่างมาก ในรถเวฟร้อยสิบไอ version สี่ นะครับ ก็ได้มีการติดตั้งตัวตรวจจับสัญญาณทั้งหมดนะครับ ดังนี้ หนึ่ง ตัวตรวจจับตำแหน่งลิ้นเร่ง ที พี Sensor หรือ Throttle Position Sensor ทำหน้าที่ตรวจจับตำแหน่งการเปิดปิดลิ้นเร่งนะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าส่งข้อมูลไปยังกล่อง อี ซี เอ็ม ซึ่งกล่อง อี ซี เอ็ม นะฮะ จะใช้สัญญาณเหล่านี้ในการประมวลผลหาปริมาณอากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์ เมื่อกล่อง อี ซี เอ็ม นำสัญญาณตำแหน่งลิ้นเร่งไปเปรียบเทียบกับสัญญาณความเร็วรอบของเครื่องยนต์ ที่ส่งมาจากตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงของ อี ซี เอ็ม นะครับก็จะสามารถหาปริมาณการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงให้มีความเหมาะสมในขณะนั้นได้ และยังส่งข้อมูลนะครับคำสั่งการตัดน้ำมันเชื้อเพลิงในขณะที่เราผ่อนคันเร่ง โดยเปรียบเทียบกับสัญญาณของตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยง เครื่องยนต์และสัญญาณของตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องนะฮะ โดยเมื่อลิ้นเร่งอยู่ในตำแหน่งปิดสุดชุดหน้าสัมผัสการเปิดลิ้นเร่ง ซึ่งต่ออยู่ที่ส่วนปลายของเพลาลิ้นเร่ง ที่ตำแหน่งนี้จะมีความต้านทานมากทำให้ไฟที่จ่ายมาจากขั้ว วี ซี ซี ห้า โวลต์ไหลผ่านความต้านทานมาก จึงทำให้กระแสไฟไหลกลับไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม ที่ขั้ว ที เอส อาร์ น้อยประมาณ ศูนย์จุดสองเก้า โวลต์ ในตำแหน่งนี้กล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งให้หัวฉีดจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงน้อย เมื่อ ปิดคันเร่งมากขึ้นนะครับ เมื่อเราบิดคันเร่งมากขึ้น ชุดหน้าสัมผัสการเปิดลิ้นเร่งจะเคลื่อนที่เข้าหาขั้ว วี ซี ซี มากขึ้นทำให้ค่าความต้านทานระหว่างขั้ว วี ซี ซี กับขั้ว ที เอส อาร์ น้อยลงทำให้กระแสไฟไหลกลับไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม ที่ขั้ว ที เอส อาร์ มากขึ้นทำให้กล่อง อี ซี เอ็ม เนี่ย จะจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น ถ้าลิ้นเร่งเปิดสุด ค่าความต้านทานจะน้อยที่สุดนะครับทำให้ไฟไหลกลับไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม ได้มากที่สุด อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด โวลต์ สี่จุดเจ็ดหก โวลต์ กล่อง อี ซี เอ็ม นะฮะ ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุด ตัวต่อไปนะครับ ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง อี โอ ที Sensor หรือ Engine Oil Temperature Sensor ตัวนี้นะฮะจะทำหน้าที่ตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง แล้วจะเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ที่เปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิแบบมีค่าสัมประสิทธิ์เป็นลบ เมื่อเครื่องยนต์นะครับมีความร้อนนะฮะมีอุณหภูมิสูงขึ้น ความต้านทานจะลดลงจากคุณสมบัติดังกล่าวจะนำไปใช้เปลี่ยนแปลงนะครับแรงดันไฟฟ้าที่ส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเป็นข้อมูลในการประมวลผลหาปริมาณเชื้อเพลิงที่เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ในขณะนั้น เช่นถ้าเครื่องยนต์นะครับมีอุณหภูมิต่ำลงตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องจะมีค่าความต้านทานมาก ทำให้แรงดันไฟฟ้าตกคร่อมที่ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องมีมากกล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงปริมาณมาก และในขณะเดียวกันนะครับเมื่อเครื่องยนต์มีอุณหภูมิสูงขึ้น ตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องจะมีค่าความต้านทานลดลง เป็นเหตุให้แรงดันไฟฟ้าไหลผ่านตัวตรวจจับอุณหภูมิน้ำมันเครื่องเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม ได้มากก็ฮะกล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงน้อยลงให้เหมาะสมกับอุณหภูมิของเครื่องยนต์ ต่อมาเป็นตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยง ซี เค พี Sensor Crankshaft Position Sensor ตัวตรวจจับตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงนะฮะทำหน้าที่ตรวจจับความเร็วรอบของเครื่องยนต์แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเป็นข้อมูลพื้นฐานในการประมวลผลหาอัตราการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง และนะฮะตัวนี้นะครับยังกำหนดจังหวะจุดระเบิดให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์รวมไปถึงสัญญาณความเปลี่ยนแปลงของตำแหน่งเพลาข้อเหวี่ยงไปพร้อมด้วยกันนะครับเพื่อเปรียบเทียบตำแหน่งในแต่ละจุดว่ามีการเปลี่ยนแปลงเพียงใดกล่อง อี ซี เอ็ม ก็จะรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงนั้นเพื่อให้ ประมวลผลให้เหมาะสมนะและทันต่อสภาวะของเครื่องยนต์ ต่อไปนะครับตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจน ภาษาอังกฤษนะก็ โอ ทู sensor หรือ Oxygen Sensor ตัวนี้ทำหน้าที่ตรวจจับปริมาณออกซิเจนในไอเสียที่เครื่องยนต์ปล่อยออกมา แล้วเปลี่ยนเป็นสัญญาณทางไฟฟ้าส่งเข้ากล่อง อี ซี เอ็ม เพื่อเพิ่มหรือลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะนั้นนะครับ ตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจนติดตั้งอยู่ที่ฝาสูบบริเวณท่อไอเสียด้านขวานะครับ ภายในประกอบไปด้วยแผ่นเซอร์โคเนีย ที่ฉาบด้วยแพลทินัมนะครับ ซึ่งมีลักษณะเป็นรูรอบๆ เพื่อตรวจจับก๊าซไอเสียที่เกิดจากการเผาไหม้ในขณะนั้นว่าเครื่องยนต์มีการเผาไหม้ สมบูรณ์มากเพียงใดนะครับ ถ้าเครื่องยนต์เผาไหม้ไม่สมบูรณ์ตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจนจะไม่สามารถตรวจจับ ออกซิเจนในก๊าซไอเสียได้ แสดงว่าส่วนผสมหนานะครับของ อี ซี เอ็ม ก็จะทำการ ลดปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้น้อยลงจนกว่าจะตรวจจับ ปริมาณ ออกซิเจนในก๊าซไอเสียได้อย่างเหมาะสมนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ ถ้าตัวตรวจจับปริมาณออกซิเจนในก๊าซไอเสียตรวจจับปริมาณออกซิเจนได้มาก แสดงว่าส่วนผสมบางกล่อง อี ซี เอ็ม จะทำการเพิ่มปริมาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้หนาขึ้นนะครับ เพื่อให้สัมพันธ์กับการทำงานของเครื่องยนต์ในขณะนั้น ตัวที่สำคัญต่อไปนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง Fuel Pump ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะจะติดตั้งอยู่ในถังน้ำมันเชื้อเพลิงทำหน้าที่สร้างแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงในระบบ โดยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะสร้างแรงดันจากถังน้ำมันส่งไปยังหัวฉีดในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของเครื่องยนต์นะครับตลอดเวลาปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นแบบใบพัดหรือเทอร์ไบน์ทำงานด้วยมอเตอร์ ดี ซี สิบสอง โวลต์จ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยอัตราการไหลที่คงที่แรงดัน สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลปาสคาลนะครับนี่คือแรงดันมาตรฐาน ต่ำหรือมากกว่านี้นะฮะก็ไม่ได้นะครับก็ นี่คือแรงดันมาตรฐานของมัน โดยท่อดูดนะครับของปั๊มจะอยู่ที่จุดต่ำสุดของถังน้ำมันเชื้อเพลิงและมีกรองน้ำมันเชื้อเพลิง ที่เพื่อกรองสิ่งสกปรกที่มีขนาดตั้งแต่ สิบ ไมครอนขึ้นไปโดยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะถูกสั่งงานโดยกล่อง อี ซี เอ็ม โดยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะมีการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงด้วยอัตราการไหลที่คงที่ตลอดเวลาแต่การทำงานของเครื่องยนต์มีความต้องการปริมาณน้ำมันไม่คงที่ดังนั้นนะครับจึงต้องมีตัวควบคุมแรงดันหรือที่เราเรียกกันว่า regulator นะครับ ในระบบจะใช้ตัวควบคุมแรงดันซึ่งติดตั้งอยู่กับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก่อนที่จะส่งไปยังหัวฉีดนะครับทำให้ไม่มีน้ำมันส่วนเกินส่งไปยังหัวฉีดเพราะน้ำมันส่วนที่เกินจะถูกปล่อยลงถังน้ำมันเชื้อเพลิงแล้วนำกลับมาใช้งานใหม่นะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงประกอบไปด้วยขดลวดอาร์เมเจอร์มอเตอร์ชุดปั๊มใบพัดห้องปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็จะมีลิ้นกันกับท่อทางดูด แล้วก็ท่อทางจ่ายนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำงานทุกครั้งที่เปิดสวิตช์กุญแจ โดยกล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่งให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงทำงานเป็นเวลาสองวินาทีแล้วตัดการทำงานของปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ส่วนปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับจะทำงานอีกครั้งก็ต่อเมื่อมีสัญญาณความเร็วรอบจากเครื่องยนต์ส่งไปที่กล่อง อี ซี เอ็ม ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงจะทำงานตามสัญญาณความเร็วรอบของเครื่องยนต์และจะหยุดโดยอัตโนมัติเมื่อไม่มีสัญญาณความเร็วรอบของเครื่องยนต์ส่งมาที่กล่อง อี ซี เอ็ม และแรงดันในระบบนะครับจะถูกรักษาไว้โดยลิ้นกันกับ ต่อไปนะครับหัวฉีด ก็ injector นะติดตั้งอยู่ที่ท่อ ไอ ดี เป็นแบบหกรูทำหน้าที่ฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงให้เป็นฝอยละอองไปผสมกับอากาศในท่อ ไอ ดี ก่อนผ่านวาล์ว ไอ ดี เข้าสู่กระบอกสูบเป็นหัวฉีดไฟฟ้าคือบังคับการเปิดปิดของหัวฉีดโดยใช้โซลินอยด์สร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อยกเข็มหัวฉีดขึ้นฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงและปิดโดยใช้แรงดันสปริงและการทำงานของหัวฉีด น้ำมันเชื้อเพลิงจากถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะถูกสร้างแรงดันโดยปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงซึ่ง จะมีตัวควบคุมแรงดันนะครับโดยตัวควบคุมแรงดันจะส่ง เมื่อควบคุมแรงดันแล้วนะครับมันจะส่งน้ำมันไปยังหัวฉีดโดยผ่านตะแกรงกรองที่อยู่ด้านบนลงไปยังเข็มหัวฉีดที่อยู่ด้านล่างซึ่งในขณะที่หัวฉีดยังไม่ทำงานเข็มหัวฉีดจะถูกปิดโดยแรงดันสปริงแนบสนิทติดกับบ่าของเข็มหัวฉีดจังหวะนี้จะไม่มีการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงหัวฉีดนะครับจะทำงานเมื่อกล่อง อี ซี เอ็ม จะสั่ง ให้หัวฉีดนะครับทำงานโดยวงจรไฟฟ้าที่มาจากการลงกาวโซลินอยด์จะทำการเกิดสนามแม่เหล็กดูด plunger ที่อยู่ตรงกลางขึ้นนะครับทำให้เข็มหัวฉีดที่ติดเป็นชุดเดียวกันกับ plunger เนี่ยก็จะยกตัวขึ้นมาจากบ่าของเข็มหัวฉีดทำให้มีการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิง ที่แรงดัน สองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลปาสกาลจะถูกฉีดออกไปในลักษณะเป็นฝอยละอองเพื่อไปผสมกับอากาศเป็นท่อ ไอ ดี ในท่อ ไอ ดี ก่อนที่จะส่งเข้าสู่กระบอกสูบในจังหวะดูด ต่อไปนะครับหลอดไฟที่เราเห็นอยู่ในหน้าปัดของรถจักรยานยนต์นะครับมันก็คือหลอดไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นั่นเองนะ หลอดไฟตัวนี้นะครับเป็นระบบที่ทางบริษัทนะครับติดตั้งเข้ามาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนายช่าง โดยระบบนี้จะอยู่ภายในกล่อง อี ซี เอ็ม ซึ่งจะคอยตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ อยู่ตลอดเวลาเมื่อระบบนะครับตรวจพบความผิดปกติของอุปกรณ์ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ได้ระบบก็จะทำการแสดงผลออกมาทางหลอดไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ซึ่งติดตั้งอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะครับโดยจะกระพริบเป็นรหัสปัญหาเพื่อให้ช่างเนี่ย สามารถรับรู้นะฮะ และก็เพื่อให้ช่างเนี่ยสะดวกและก็ทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนหลักการทำงานของหลอดไฟตัวนี้นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่งออนหลอดไฟจะติดขึ้นมา สอง วินาทีแล้วดับลงไป ถ้าระบบตรวจพบความผิดปกติของอุปกรณ์ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ได้หลอดไฟจะกระพริบเป็นรหัสเพื่อแจ้งปัญหาให้ทราบ โดยนะครับหลอดไฟจะกระพริบเมื่อกุญแจอยู่ในตำแหน่งออนเท่านั้น ถ้าเครื่องยนต์ติดอยู่ความเร็วรอบต้องไม่เกินที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที ถ้าเครื่องยนต์มีความเร็วรอบต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รอบ หลอดไฟจะติดตลอดเวลา และจะกระพริบอีกครั้งเมื่อมีความเร็วรอบต่ำกว่า หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที หมายเหตุ หมายเหตุนะครับ ระบบจะตรวจสอบได้เฉพาะปัญหาที่เกิดกับ การเปิดของวงจรเท่านั้น หรือการลัดวงจรนะครับ ข้อมูลนะฮะผิดปกติจะถูกบันทึกไว้ในกล่อง อี ซี เอ็ม ตลอดไปจนกว่าจะมีการลบข้อมูลนะ นี่ก็คือ หลอดไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ นะครับ ต่อไปจากที่ท่านเห็นในภาพนี้มันก็คือสมองกลของเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ก็ภาษาทางการนะก็คือกล่องควบคุมการทำงานของเครื่องยนต์ อี ซี เอ็ม ก็ย่อมาจาก Engine Control Module ตัวนี้มันจะมีหน้าที่การทำงานของมันทั้งหมดนะครับ จะมีหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ โดยได้รับสัญญาณต่างๆจากตัวตรวจจับหรือเซ็นเซอร์ แล้วนำไปประมวลผลหาปริมาณการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงกำหนดจังหวะจุดระเบิดและการตัดต่อการสั่งจ่ายหัวฉีดนะฮะ การสั่งจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิง ให้เหมาะสมกับสภาวะการทำงานของเครื่องยนต์ หน้าที่อีกของมันนะฮะก็คือทำหน้าที่ตรวจจับการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆของระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ตลอดเวลาในขณะที่เราเปิดสวิตช์กุญแจรวมถึง การแสดงข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบตรวจสอบความผิดปกติด้วยตนเอง โดยการกระพริบของหลอดไฟ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ บนหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ทั้งยังบันทึกข้อมูลปัญหาที่เกิดขึ้นกับระบบ พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ได้ด้วย นี่ก็คือประโยชน์นะครับของมันนะ ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมการทำงานทั้งหมดของเครื่องยนต์ และอันสุดท้ายและท้ายสุดนะครับก็คือสกรูปรับตั้งความเร็วรอบเดินเบา สกรูปรับตั้งความเร็วรอบเดินเบาติดตั้งอยู่ที่เรือนเร่งทำหน้าที่ก็ตามชื่อของมันนะครับ ควบคุมความเร็วรอบเดินเบานะ ก็ ควบคุมปริมาณอากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์ ในขณะที่ยังไม่บิดคันเร่ง โดยอากาศที่มาจากกล่องอากาศจะไหลผ่านสกรูปรับรอบเดินเบา เข้าไปยังท่อ ไอ ดี โดยไม่ผ่านลิ้นปีกผีเสื้อนะครับ นี่ก็คือสกรูปรับอากาศนะฮะ นี่คือหน้าที่ของมันนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ